สวัสดีครับผมนายนรธีร์ คำเขียนนะครับวันนี้จะมาทำการต่อวงจร jog 1 out นะครับ
อ่ะ
ต่อมาจะทำการเขียนวงจรนะครับ
แอปไปดิ
ยังไม่เรื่อง
เออมันไม่แบบไม่ทำ
เลย
มันติดไม่ติดดูนะ
กดสวิตช์
ต่อมาทำการต่อวงจรนะครับ
ส่วนมันค้างอยู่แล้วกด01ไม่ถูกหรอ ไม่ความไม่ทัน
มึงว่าเกี่ยว อะไรนะ
เกี่ยวมีตัวตัดเนี้ย
ก็พยายามไม่ใส่
ไม่เกี่ยวกันตัวนี้ถูกแล้ว
โอเค งั้น งั้นก็ได้ ไปโอ้ยคอมไม่เหี้ยลบ ตาย กูตายแล้วมึงก็เอากูไว้หมกอีกมึงไม่ช่วยกูหรอก
ผมรู้ห้องไง ทำไม่ได้หรอเนี่ย
มึงว่ากูเริ่มเก่งขึ้นได้ปุ๊
เดี๋ยว
เหี้ยมึงก็ดูออก เชี่ยเสียปลั๊กด้วยสัตว์ ดีนะกูไม่ดีนะมันไม่นั่นอ่ะดวงแข็งอะคอยหลวงพ่อรวย เออเราจะไปเข้ารบได้ไหม เข้ารบของนิวตัน คอมอ่ะ จาก13อ่ะ หรือต้องเข้ารบของอันนี้เท่านั้น ต้องเอาคอมลบเท่านั้น
ลบตัวนี้
อยากรู้เลย
อะไรมันยังไม่ได้กลับลบ ที่มึงทำ
13ลบของรีเลย์
อ๋อ เออก็กลับก่อน
ไม่ตายก็ไม่ติดเลย เออต่อกูต่อเองกูค่อยรู้เอง คนเรานะ ผมจะเกิด ผมจะได้เก่ง ผมจะเก่ง ผมจะเกิด
ขึ้นใหม่
ผมจะเอา กูตั้งใจแผ่นเดียวไปเหี้ย
หนึ่ง สอง
ไปผมไปนะ
แป๊บ
ผมไม่รอนะ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวคลิปถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง
มีธุระจริงๆว่ะตอนเนี้ย
ฮะ
มีธุระอ่ะ เหี้ยไม่ทำ
ไม่ ไม่ค้างเลย ไม่ค้าง
ต้องตัดก่อน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โปรแกรมเป็นเหี้ยอะไรครับ อีกทีดิ
ทำไมมันคอยมันดูดอย่างนั้นเลยวะ
ตัว01 ดิ
ไอ้
01ดิ
นี่02เอาใหม่ กูไม่รู้ว่า01ไปไหนไอ้01
เออคอย 002
มันไม่ไปอ่ะ
ใช่ไอ้เหี้ย
ชีวิตแม่งไม่ดีตัวได้ไหนวะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
อธิบายวงจรที่จะทำ กดหนึ่งกดสองให้มันติดคู่กันห้ามติดพร้อมกันใช่ไหม กดหนึ่งกดสองห้ามติดพร้อมกันแล้วก็เอาสวิตช์ตัดตัวนี้ ถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวไม่กลับละ
ทำงาน
ถ้าทำ PLC ตัวที่หนึ่งตัวที่สองต้องตัดออกเลย แล้วทำตัวที่สองตัวที่หนึ่งต้องตัดครับ แล้วถึงสวิตช์ก็ตัดตัวนี้ หมุนมอเตอร์ใช่ป่ะ หมุน อมกลับก่อนแล้วนะ เปลี่ยนใจกูว่ากูกลับ 5:25กลับถึงบ้านก็6 โมงแล้ว
นานขนาดนั้นเลยวะ
ก็ครึ่งชั่วโมง
ใช่
กูขับรถแล้ว
ตอนเช้ามึงก็ต้องขี่มาจากบ้านตอน6 โมง
6:40 50บางทีก็7 โมงทัน 7:30พอดี กูขี่แล้วกูร้องเพลงเลย ขับประมาณ80
ใช่ครึ่งชั่วโมงเหรอวะ ตอนนั้นกูขับไปบ้านมึงก็ประมาณ10 กว่านาทีนะ
มึงบิดเท่าไหร่วะ
80 100ไอโอมพาบิดอะ
100มาถึงนี่แล้ว กูขับ80เพื่อน60อย่างเงี้ย ก็ครึ่งชั่วโมง ใครบ้านใกล้มึง คนบ้านใกล้ ผมบ้านนอก ให้เด็กกลางๆเลย เด็กกลางๆเลยวันนี้หนีกลับมา ถ่ายคลิปเลยพรุ่งนี้จะได้นั่งว่างๆถัดจากอันนี้ไปยากว่ะกู
ไม่ทำไม่ได้
กูจะได้ไม่ต้องทำ ลอง
อันนี้สี่ยากวะ
ยากเนี่ย สำเร็จแล้ว ขึ้นมาต่อย ชิคเก้นในคองชิคเก้นเทงโดมามาเดเดชิคเก้นในคอง ชิคเก้นเทงเน่าเอ ชิคเก้นในคองชิคเก้นเทงโดมามาเดเด สาวสาว ลองใช่
ต่อมาทำการทดสอบกันนะครับ กดติดนะครับ ปล่อยจะดับนะครับ ขอบคุณครับ